ผลการเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามอย่างไม่เป็นทางการนะครับหลังจากที่นับคะแนนเสร็จแล้วก็ถือว่าผลออกมาไม่ไม่เกินคาดครับไม่เหนือความคาดหมายก็เป็นผู้สมัครของพรรคก้าวไกลชนะคุณหมอบัญญัติจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ เมื่อวานนี้การเลือกตั้งสสระยองเขตสามนะครับซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยเจ็ดหน่วยแล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน ผลก็เป็นไปตามหน้าจอนี้แหละครับถ้าเก็บชื่อข่าวเนี่ยท่านก็จะเห็นคะแนนนะครับ ลำดับที่หนึ่งครับคุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์ครับพรรคก้าวไกล ได้คะแนน สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ลำดับที่สองนี่เขาเรียงหมายเลขมาเลยนะฮะก็คือหมายเลขสองเบอร์สองคุณหมอบัญญัติเจตนจันทร์ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้คะแนน สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหก คะแนนขณะที่หมายเลขสามก็ได้คะแนนลำดับที่สามครับร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรผู้สมัครจากพรรคแรงงานสร้างชาติได้แปดร้อยแปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นก็มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หกหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ จากการคาดการณ์แล้วก็ตั้งเป้าจากทางกกต.ว่าอยากจะให้มีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละ หกสิบห้า ก็เรียกว่าเกือบถึงเป้านะครับแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้แม้ว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์น้อยกว่าครั้งที่แล้วแต่ปรากฏว่าคะแนนของคนที่ชนะคือพรรคก้าวไกลผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลคุณพงศธรเนี่ยกลับได้มากกว่าเดิมนะครับก็คือได้ไปถึง สามหมื่น กว่าคะแนนมากกว่าคนเก่าสสท่านเก่าคือคุณนครชัยขุนนรงค์จากการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบห้า คะแนนครับ
ค่ะซึ่งจากผลที่ออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็นำแถลงประกาศชัยชนะเลยค่ะว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนประมาณเกือบ สี่หมื่น คะแนนมากกว่าการเลือกตั้งครั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมประมาณ หมื่น คะแนนเนี่ยนะคะ ผลแบบนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็ขอแสดงความยินดีไปยังนายแพทย์บัญญัติในการหาเสียงอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยขอขอบคุณประชาชนขอบคุณทีมงานพรรคสมาชิกทีมจังหวัดทีมสสที่มาช่วยกันหาเสียงครั้งสุดท้ายค่ะ ซึ่งคุณพิธานะคะก็กล่าวว่าจะใช้โมเมนตัมทางการเมืองในครั้งนี้เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วก็ขอบคุณคุณไอซ์นะคะก็คือคุณนครชัยขุนนรงค์นะคะที่เสียสละมีสปิริตพิสูจน์ตัวเองขอแสดงความยินดีกับสสคนต่อไปของจังหวัดระยองค่ะซึ่งทางนี้เนี่ยนะคะก็มีการแถลงข่าวการแถลงนะคะถึงผลการเลือกตั้งที่ร้านเพิ่มช็อตที่ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับเป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศธรครับ
ในส่วนของคุณไอซ์นะคะนครคุณนครชัยค่ะก็บอกว่าตนเองก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเป็นการแสดงความยินดีอย่างไม่เป็นทางการในเบื้องต้นนะคะซึ่งทั้งสองคนก็ทำงานร่วมกันมาพอสมควรรวมถึงขอบคุณทุกเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนและกำลังใจที่ได้รับระหว่างการเดินทางหาเสียงที่ผ่านมา ต่อจากนี้ก็จะทำงานอย่างหนักหน่วงขึ้นต้องการที่จะรับใช้ประชาชนนะคะขอบคุณประชาชนทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ส่วนเรื่องของตนเองเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยินดีเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ในทุกเรื่องเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองในฐานะคนธรรมดาและสุดท้ายนะคะตนเองแล้วก็คุณพงศธรก็จะเคียงข้างกันพร้อมทีมสสคนอื่นในจังหวัดระยองในการทำงานร่วมกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มี เสียงตอบรับที่ดีนะครับจากพี่น้องประชาชนมอบมาให้ผมรวมถึง กำลังใจในการเดินหาเสียงครั้งนี้ที่เราทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับ เราต้องการจะรับใช้พี่น้องประชาชนต่อนะครับเราอยากเห็นจังหวัดระยองเป็นสีส้มเราก็ทำสำเร็จแล้วขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับทำให้วิถีของประชาธิปไตย สมบูรณ์ในพื้นที่นี้อีกครั้งส่วนเรื่องของผมนะครับก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการผมยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการการต่อสู้นะครับทุกๆทุกๆเรื่องนะครับยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับในรูปแบบของคนธรรมดานะครับเราจะไม่ผมจะไม่ไม่ใช้เอกสิทธิ์ในการเป็น
ส่วนทางด้านว่าที่สสระยองเขตสามค่ะคุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์นะคะก็บอกว่าตนเองเนี่ยจะต้องขอขอบคุณนะกว่า สี่หมื่น คะแนนที่ชาวแกลงและชาวเขาชะเมาให้ความไว้วางใจและประชาชนทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่ว่าจะกาเบอร์ไหนเลือกหมายเลขใดก็ตามตนก็จะเป็นผู้แทนของชาวแกลงและชาวเขาชะเมาทุกคนต่อจากนี้จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อตอบแทนทุกคนรวมทั้งคนที่ไม่ได้เลือกเราด้วย ซึ่งตนเองก็ยังมีภารกิจสี่สอที่คุณพิธามอบให้ที่จะผลักดันอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านสาธารณสุขสวัสดิการสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจอย่างที่เคยได้รับปากสัญญาเอาไว้กับชาวแกลงและชาวเขาชะเมาทุกคนค่ะ
สี่สอที่คุณทิมพิธาฝากผมเอาไว้ ผมจะผลักดันต่อเนื่องแน่ ตั้งแต่สอที่หนึ่งเรื่องสาธารณสุข ที่ ตัวเลข บุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากรของระยองต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ทั้งทั้งที่จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศ เรื่องที่สองเรื่องสวัสดิการ โดยเฉพาะสวัสดิการผู้สูงอายุ เราพรรคก้าวไกลผมและอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสสพร้อมสู้เรื่องนี้ เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุต้องมาเสียเวลาพิสูจน์ความจน เพื่อป้องกันการตกหล่นจากสวัสดิการที่ควรได้รับ เรื่องที่สามเรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องที่ผมต่อสู้ร่วมกับพี่น้องชาวเขาชะเมามาตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา อย่างที่ท่านทราบผมต่อสู้ร่วมกับลุงนรินทร์ในการปกป้องเขาชะอางกลางทุ่งเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน จนถึงทุกวันนี้ผมพร้อมที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมของแกลงและเขาชะเมา ทั้งภูเขาแม่น้ำและทะเลให้ดีกว่าเดิม อ่ะเรื่องที่สี่นะครับ เรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะสอที่สี่เศรษฐกิจสร้างสรรค์การท่องเที่ยว แกลงเขาชะเมามีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมาก ตั้งแต่ภูเขาจรดทะเล
เมื่อวานนี้คุณหมอบัญญัตินะครับนายแพทย์บัญญัติเจตนาจารย์ผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ภาพนี้ใน เฟซบุ๊ก นะครับเป็นภาพที่ระบุคะแนนที่ได้รับคราวนี้ครับขอขอบคุณ สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนแม้ว่าการเลือกตั้งซ่อมในคราวนี้จะไม่ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแต่ว่ามีคะแนนสนับสนุนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญขอน้อมรับผลการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน ส่วนคุณสาธิตปิตุเตชะครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคกลางก็โพสต์คลิปวิดีโอครับ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับหมอบัญญัติพร้อมเคารพทุกคะแนนเสียงและจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเอาชนะใจประชาชนด้วยการทำงานหนักเพื่อให้เข้าใจเข้าถึงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างไม่ย่อท้อครับ